สวัสดีครับ 28 พฤศจิกายน 2567 ครับ ก็มาพบกันวันนี้หลังเมื่อวานนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปแบบนี้นะครับ เพราะเป็นการสัมภาษณ์สดกับชาวสวนโกโก้ที่ ได้เพิ่งได้ขาย นะครับ เพิ่งได้ขายโกโก้นะครับ กับทางบางคนนี่รอความหวังมาหลายปีนะครับ เมื่อวานได้สัมภาษณ์คุณนันทานะครับ ใครได้ติดตามก็ได้เห็นนะครับ แต่ว่าเสียดายนิดนึงครับ ผมเป็นการ stream หน้า มือถือนะครับ หน้าจอมือถือแล้วก็ เสียงของการสัมภาษณ์มันไม่เข้าในการ stream นะครับ สัมภาษณ์สดเลยนะครับ ไม่มีการตัดต่อ ไม่มีการเตรียมอะไรใดมาก่อนนะครับ แล้วก็อยากจะให้ฟังความรู้สึกเสียดายครับความรู้สึกมันไม่ จากของคุณนันทาเนี่ยนะครับ ซึ่งเขาได้พูดเอ่ย ในคลิปนะไม่ออกมาในการ stream เก็บเสียงต้องขออภัยแต่ว่า ผมเลยตัดสินใจนะครับจากการสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะผมตัดสินใจเอานำลงเพราะว่า ได้ดูคลิปแล้วมันมีการ ผมรีวิวอยู่นะครับว่าเป็นเพราะอะไรประมาณยังไง จริงๆก็คือความรู้สึกของ คุณนันทาเองนะครับ ที่ปลูกโกโก้มาเข้าปีที่ 5 ปีที่ 6 นะครับ ในรายละเอียดตรงนั้นนะครับ ก็คือว่า โดนหลอกอะไรหลายอย่าง นะครับ คือไม่ใช่หลอกหรอกครับก็คือว่าโดน ความไม่ซื่อสัตย์นะครับจรรยาบรรณของแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ ซื้อเมล็ดแห้งไปนะครับ ไม่จ่ายเงินแล้วก็ตามทวงก็ได้แก่อ่าน แต่ก็ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรกลับมาเลย ไม่มีการคืนเงินอะไรกลับมาเนี่ยไม่ใช่แต่ข้อคุณนันทานะถ้าเป็นลักษณะนี้ผมโทรไปทั่วประเทศนี่เจอกันหมดนะครับ เจอกันหมดลักษณะประมาณนี้ก็คือ กลายเป็นความเป็นภาพอีกภาพหนึ่งเมื่อในอดีตของโกโก้ประเทศไทยเนี่ยที่เราเจอกันมาหนักๆนะครับ แล้วก็ต่อสู้กันมา แล้วมาตอกย้ำในเรื่องของภาวะโควิด ถ้าประเทศไทยนะครับไม่ติดในช่วงของสภาวะโควิด หรือจะมองว่าประเทศไทยอย่างเดียวเนาะทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ติดช่วงสภาวะโควิด ก็น่าจะไปการต่อเนื่องอะไรหลายอย่างก็คงไม่สะดุดนะครับ ประมาณนี้นะครับในความรู้สึกนะครับ ก็ดีใจกับ พี่น้องโกโก้นะครับที่ปลูกโกโก้อยู่นะครับ เราผ่านวิกฤตคำว่าไม่มีที่ขายเรียบร้อยนะครับตอกย้ำในเรื่องของตรงนี้ว่า เราผ่านวิกฤตคำว่าไม่มีที่ขายเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เป็นยุคของการพัฒนา ต่อยอดเพิ่มมูลค่า สำหรับต้นโกโก้ของประเทศไทย หรือว่ามูลค่าของโกโก้ประเทศไทยให้มีราคาที่สูงขึ้น จะเห็นได้ว่าตอนนี้มีเกิดการแข่งขันเรื่องของการนำเสนอราคานะครับ มากมายหลายอย่างนะครับจะเห็นตั้งแต่ราคาเมื่อก่อนนี้ 5 บาทนะครับ เมื่อก่อนนี้ 5 บาทเนี่ยถือว่าราคาประคองจริงๆนะครับ 5 บาทหลายๆ คนก็ซื้อช่วย ซื้อประคอง ซื้อนำไปใช้เพราะต้นทุนของตัวเองก็ยังสูงอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็เห็นอยู่ในเรื่องของราคา 5 บาทเมื่อก่อนนี้ แต่ราคาตอนนี้ราคา 5 บาทเริ่มหายไปละนะครับเพราะต้องขยับราคามาสู้ตามกลไกก็คือตอนนี้มาเห็นเป็นก็คือ 8 บาท นะครับ 8 บาทอย่างผมเนี่ยนะครับนำ พันธมิตรนะครับเข้ามาร่วมด้วยก็รับซื้อผลสดหน้าสวน 8 บาทจ่ายสดนะครับจ่ายสดยุคคำว่า นำของไปก่อนแล้วจ่ายทีหลังไม่มีในยุคนี้นะครับเพราะว่าเกษตรกรเขารู้ดีว่าเขาควรจะตัดสินใจกับใครยังไงนะครับต้องซื้อแล้วจ่ายสดแล้วนำออกไปพอจ่ายสดเรียบร้อยราคา8 บาทตอนนี้จะเห็นราคาเป็น10ก็มี นะครับ12ก็มี15ก็มีนะฮะเห็นไหมฮะ15มีประกาศแล้ว แล้วผมยังมีข่าวดีอีกมานะครับว่าสำหรับคนที่ ปลูกออร์แกนิกนะครับอันนี้คือตลาดทั่วไปไม่เกี่ยวกับโปรเจกต์นะอย่างผมไม่ได้พูดเรื่องโปรเจกต์นะครับตลาดทั่วไปตอนนี้ใครปลูกออร์แกนิกหรือมีใบรับรองออร์แกนิกหรือมีอินทรีย์มีการรับรองได้อินทรีย์ให้ราคาสูงถึงราคากิโลละ20 บาท บางสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์พิเศษนะครับอันนี้สูงกว่า20 บาทอีก นะครับสายพันธุ์พิเศษเช่น ICS 95นะครับที่ระบุสายพันธุ์ได้แหล่งที่มาจากสายพันธุ์ได้นะครับสายพันธุ์ที่นำไปจากแหล่งเพาะกล้าแหล่งทำขยายพันธุ์กล้าออกไปนะครับแล้วมีการรับรองสายพันธุ์ที่โยงที่ไปที่มาได้ให้ราคาพิเศษอีกเพราะเวลานำไปกระบวนการผ่านกระบวนการแปรรูปนะครับก็จะทำให้เกิดมูลค่าได้นะครับไปเป็นแปรรูปเป็นอะไรครับเมล็ดแห้งการขังหมักแยกได้กระบวนการหมักคือการเรียนรู้การต่อยอดเรื่องเมื่อก่อนเราไม่รู้เลยวิธีการหมักประมาณไหนยังไงให้ได้คุณภาพตอนนี้มีการพัฒนาจากหลายๆองค์กรเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลืออุตสาหกรรมเข้ามาช่วยเหลือนะครับก็ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับผลิตภัณฑ์เริ่มราคาดีขึ้นตามคุณภาพนะครับไม่ใช่บอกว่าสวมเข้าไปไม่ใช่นะครับเพราะพวกนี้ตรวจสอบได้ทั้งหมดการสวมหรือการหลอกเป็นไปได้ไม่นานนะครับสุดท้ายก็เสียเครดิตตัวเองไปนะครับบางที่ก็ประมาณนั้นที่เจอไปเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะพยายามประคองเครดิตประคองก็ความน่าเชื่อถือของตัวเองไว้นะครับประมาณนี้เนาะก็จะเห็นราคาของผลสดที่ราคาสูงขึ้นนะครับราคาเมล็ดสดเห็นไหมฮะเมล็ดสดมันก็อิงมาจากราคาผลสดนะครับอิงราคามาผลสด สมมติไม่สะดวกที่จะแกะเมล็ดสด แกะผลสดนะ แกะเมล็ดสดเป็นขายผลสดก็จะได้ราคาที่ต่ำลงมาเพราะว่าผู้ซื้อเองก็ต้องไปเสียในเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการแกะแต่ถ้าคนที่ขยันแกะเราให้รางวัลนะครับผู้ซื้อให้รางวัลก็คือให้ราคาเมล็ดสดเมื่อก่อนเห็นราคาเริ่มต้นที่20ด้วยซ้ำนะครับ20ขยับมาเป็น25 30 32 35ตอนนี้เป็นยืนเด่น40แล้วครับ บางแห่งให้45ให้50 45ให้55เห็นไหมไปคำนวณต้นทุนเราเองนะเพราะนั้นเกษตรกรอย่าง ผมให้เห็นเลยนะครับผู้ปลูกนะครับที่กลุ่มชัยภูมิเมื่อวานเนี่ยนะครับได้คำนวณผมฝึกนะครับฝึกการทำบัญชี ให้เก็บเลยครับว่าสวนนี้ อันนี้เริ่มง่ายๆก่อนนะครับสวนนะครับเป็นสวนไม่ใช่เป็นต้นเลยนะครับถ้าทำละเอียดเป็นต้นได้นะครับซึ่งในโปรเจกต์ผมเนี่ยนะครับหรือว่าในการอบรมผมเนี่ยผมผ่าหน้าต้นคัดเลือกคุณภาพหน้าต้นด้วยซ้ำไปอันนี้มันจะเป็นลึกอีกนะครับในลึกค่าใช้จ่ายหรือเวลาต้องมีมาประมาณนั้นแต่นี่คือเริ่มนะครับก็คือว่าแต่ละสวนเนี่ย เก็บรอบนี้ผลสดได้เท่าไหร่ชั่งน้ำหนักมา แล้วก็นำมาแกะเปรียบเทียบกันครับจะเห็นความแตกต่างทันทีเรื่องของราคาผลสดกับราคาเมล็ดสด ซึ่งข้อดีตอนนี้นะครับเมล็ดสดในผ่านช่วงของ ฤดูฝนมาจะทำให้เมล็ดสดมีน้ำหนักดีเม็ดเต็มเม็ดสมบูรณ์ จึงทำให้สัดส่วนของเม็ดสดเนี่ยนะครับ มันทำให้ราคาได้ดีขึ้นส่วนในเรื่องคุณภาพเม็ดสดเนี่ยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับมาตรฐานสากลเลยผลสด10กิโลนะครับผลสด10กิโลนะครับจะทำให้ได้เมล็ดสดอยู่3กิโล13แล้วทำได้ให้เมล็ดแห้ง1กิโล นะครับ13 1นี่คือคุณภาพมาตรฐานเลยนะครับเมล็ดแห้ง1กิโลนะครับประมาณนั้นเลยนี่คือเม็ดคุณภาพนะครับเพราะนั้น ถ้า10กิโลผลสดแกะเมล็ดสดได้ต่ำกว่า3มาเหลือสัก2กว่าเหลือต่ำกว่า2อันนี้เริ่มแล้วรู้แล้วว่าสวนตัวเองเริ่มมีปัญหาต้องกลับไปบำรุงดูแลใช่ไหมครับตอนนี้คนขายก็เริ่มจะรู้ละตัวเกษตรกรก็เริ่มจะรู้แล้วว่าสวนตัวเองเนี่ยขาดอะไรมาย้อนกลับไปได้ไหมครับมองย้อนกลับไปอีก 3-6 เดือนข้างหลังเพราะกว่าโกโก้นะครับจะใช้เวลาผลสุกทั้งหมดกี่วันครับ120 วัน120 วัน120 วันก็คือ3เดือน ใช่ไหมครับ3หรือ4เดือนครับ120 วัน4เดือนนะ4เดือน3ถึง4เดือนประมาณนี้นะครับ3ถึง4เดือนก็120 วันก็คือหาร30ก็คือ4นะครับประมาณ3ถึง4เดือนแต่บางสายพันธุ์ใช้ระยะเวลาถึง6เดือนอย่าง ICS 95 ใช้เวลาถึง6เดือนเห็นไหมครับเห็นไหมมันถึงราคาถึงแตกต่างใช้ระยะเวลาในการดูแลนานกว่าเงี้ยครับมันก็คือทำให้ราคาของ ICS 95 เนี่ยผลผลิตเนี่ยนะครับ ได้ราคาที่สูงกว่านะครับเพราะนั้น ถ้าผลผลิตนะครับย้อนเห็นไหมฮะ4เดือนตอนนี้เดือนอะไรครับ จะเข้าธันวาละนะครับนับย้อนกันไปก็คือตุลากันยานะครับกรกฎานะครับ กันนะครับก็คือพฤศจิกาเนี่ยเนาะครับถ้าสุกตอนนี้ก็คือพฤศจิกาเต็มเดือนนะครับพฤศจิกา ตุลากันยากรกฎานะครับมันจะติดลูกแล้วก็ผ่านฝนไหมครับปีนี้ฝนชุกไหมครับฝนหนักมาก เป็นห่วงพี่น้องทางใต้ไล่จาก ภาคเหนือไล่ลงไปนะครับท่วมภาคใต้แล้วตอนนี้นะครับหนักมากนะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันนะครับหลายๆคนก็ได้ผลกระทบนะครับคนที่ทำเมล็ดแห้งก็ลำบากถ้าไม่มีโรงหมักโรงตากที่สมบูรณ์แบบก็จะหนักหน่อยนะครับตอนนี้ก็ พยายามประคองผลสดตัวนี้สุกนะครับก็เก็บมาได้ก็ส่งมาโรงหมักโรงตากทางภาคอื่นๆนะครับภาคเหนือก็รับได้ภาคอีสานก็รับได้นะภาคกลางก็รับได้นะครับสามารถส่งมาได้ก็เป็นกำลังใจช่วยนะครับเห็นไหมนะครับไล่ย้อนไป4เดือนเนี่ยนะครับผ่านฤดูฝนถ้าเราใส่ปุ๋ยบำรุงดีแต่งกิ่งดีน้ำหนักก็จะดีคนขายไม่สดก็จะยิ่งได้ กำไรดีนะครับกำไรดี นะครับแล้วก็อย่าลืมไอ้กำไรตรงนี้นะครับกลับไปดูแลในช่วงนี้ถ้าขาดน้ำ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ช่วงเก็บผลผลิตเรียบร้อยหมดเรียบร้อยใส่ปุ๋ยนะครับให้น้ำเนี่ยนะครับ มันจะทำให้ผลผลิตต่อเนื่องในช่วงของ low season ของโกโก้นะครับ ถ้าใครดูแลดีมีสวนนั้นบำรุงมีพืชร่วมนะครับพืชพี่เลี้ยงดีเนี่ยโอ้โหจะได้เปรียบแล้วนะครับราคาโกโก้ไม่ drop ลงแน่นอนนะครับแล้วมันจะสูงขึ้นเพราะในช่วงของขาดแคลนนั่นคือเรียกว่าช่วงเข้า peak กันนะครับเดือนหน้าออกเยอะมกราออกเยอะนะครับหลังนั้นก็ค่อย low ลงมาแล้วมันผ่านแล้งนะครับสวนไหนที่มีความพร้อม เห็นไหมฮะลูกกตัญญูผมชอบพูดนะลูกกตัญญูเนี่ยถ้าเราดูแลดีเขาจะตอบแทนบุญคุณกลับมาหาท่านอย่าง งามเลยทีเดียวนะครับอย่างงามเลยทีเดียวนะเพราะนั้น อย่าลืมกลับไปดูแล แต่ระมัดระวังนะใครแต่งกิ่งช่วงนี้ระมัดระวังมากๆนะครับมันเข้าร้อนนะครับเข้าแรงเข้าร้อนนะครับ อย่าเพิ่งแต่งกิ่งหนักนะครับแต่งพอที่จะ รับ อย่าให้แสงโดนนะครับแสงต้นนะครับแล้วก็ มันต้องแต่งหลังจากที่ผลผลิตที่ได้หมดไปแล้วนะครับหมดไปแล้วนะครับจะให้ผลกระทบนะครับแล้วก็รักษาบำรุงต้นนะครับแล้วก็ การใส่ปุ๋ยหลายคนถามมายังพูดเรื่องยาวนะครับใส่ปุ๋ยนะครับช่วง ที่มันเก็บแล้วเรียบร้อยนะครับบำรุงก็คือเน้นไนโตรเจนนะครับเน้นไนโตรเจนนะครับ พอไนโตรเจนมันดีแล้วต้นสมบูรณ์แล้วใบเปลี่ยนสีดีแล้วนะครับมาเร่งดอกก็ใส่เน้นตัวกลางก็คือเน้นฟอสฟอรัสใช่ไหมครับเน้นตัวกลาง NPK นะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ แล้วก็ พอติดลูกไปนะครับสักใหญ่กว่าหัวโป้มือนะครับเพื่อไม่ให้มันสลัดลูกนะครับก็เน้นตัวท้ายนะครับเน้นโพแทสเซียมนะครับแต่อย่าขาดตัวใดตัวหนึ่งทั้งหมดนะครับไม่ใช่เป็น0 0ท้ายไม่ใช่นะครับมีเน้นรองนะครับธาตุรองแล้วอย่าลืมอาหารเสริมนี่คือปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวใช้ปุ๋ยเคมีว่าใช้เคมีเรียกว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์เนาะนะครับแล้วแต่ บริษัทที่เราไป หรือปุ๋ยที่เราใช้ถ้าทำปุ๋ยหมักก็ได้ครับปุ๋ยหมักก็ได้ยิ่งประหยัดนะครับมีสูตรปุ๋ยหมักเยอะแยะมากมายเราเห็นไหมเรื่องอินทรีย์นะครับประมาณนั้นที่มาเกี่ยวข้องถ้าเป็นปุ๋ยวิทยาศาสตร์ก็ดูครับปุ๋ยไหนที่มันใช้ มีรับรองอินทรีย์ได้นะครับก็ดีนะครับเก็บข้อมูลต่างๆพวกนี้มันเป็นเรื่องของมูลค่าทั้งนั้นนะครับถ้าเรายิ่งเก็บข้อมูลได้ยิ่งดี ผมเห็นคนติดตามผมเยอะขึ้นตอนนี้นะครับผมขอบคุณมากๆเลยมันทำให้มีกำลังใจแล้วอยากจะให้ต้นโกโก้เนี่ยได้ราคาดีมากขึ้นนะครับเมล็ดแห้งตอนนี้เป็นทางเลือก เพิ่มขึ้นจากเมล็ดสด คนที่ผ่านการเรียนรู้การทำเมล็ดแห้งตรวจสอบคุณภาพเมล็ดแห้งตรวจสอบการกระบวนการหมักได้นะครับบางที่เนี่ยเขาไม่ขายผลสด แถมยังไปรับซื้อผลสดจากสวนนะครับมาหมักนะครับมาหมักทำเมล็ดแห้งเองเพราะได้ราคาดีกว่าเห็นไหมฮะมันก็เป็นต่อนะครับผลสด เม็ดสดแล้วเมล็ดแห้งนะครับตอนนี้มีแหล่งเมล็ดแห้งใครต้องการเมล็ดแห้งติวมาหาผมได้เลยนะครับต้องการเมล็ดแห้งได้ราคาดีๆผมตรวจสอบการันตีคุณภาพ ผมตรวจสอบการันตีคุณภาพนะครับไม่ใช่ผมหมักเองแต่ผมทำมาก่อนหน้านี้และผมมีการเรียนรู้และให้ความรู้ไปแหล่งตรวจสอบร่วมกันครับพัฒนาคุณภาพร่วมกันนะครับประมาณนี้นะเพราะนั้นผมมีแหล่งทำเมล็ดแห้งที่ได้ราคาแต่ถ้าใครทำเมล็ดแห้งแล้วนะครับ เราสัมภาษณ์กันไม่นานครับเรารู้ครับเราไม่กดราคาด้วย แล้วเป็นเกรด อุตสาหกรรมเกรดตกนะครับเกรดบีไขมันหรือจะเป็นเกรดรวมเนี่ยเราก็จะมีแหล่งที่สามารถที่จะไปขายนะครับหรือว่า ผู้ซื้อเนี่ยก็ติดต่อเข้ามา ผู้ซื้อเขาจะรู้ครับใครดิวใครรวมได้นะครับ เขาจะไปดิวรายย่อยมันก็ยากแต่เขาดิวมาตรงนี้คนกลางที่ผ่านประสบการณ์การทำงานมาเขาก็จะดิวมาตรงนี้นะครับไม่ใช่พ่อค้าคนกลางนะครับเพราะนี่คือคนทำงานนะครับคนทำงานที่ตรวจสอบคุณภาพเกิดผลเสียอะไรเราก็รับผิดชอบ ก็เรียกว่ามีส่วนได้และส่วนเสียส่วนได้และส่วนเสียก็จะดิวมาประมาณนี้นะครับทั้งในและต่างประเทศที่ดิวมานะครับปริมาณเยอะอันนี้ก็ต้องเก็บเพราะตอนนี้ผมเร่งเก็บสต็อกก็คือสร้างสต็อกนะครับสร้าง store นะครับตรงนี้อยู่นะครับถ้ามีงบตรงนี้มามันก็จะง่ายซึ่งเรื่องนี้ผมไม่ได้เพิ่งพูดผมผลักดันมานานแล้วนะครับผลักดันเรื่องการทำโกดังเก็บนะครับประมาณนี้นะครับ ก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์ โกโก้ก็ยกระดับขึ้นมาจากเมล็ดแห้งก็เป็นผลิตภัณฑ์ เป็น mass ใช่ไหมครับอันเนี้ยผมไม่ได้ทำเองเมื่อก่อนโม่เองครับถ้าโม่เองปุ๊บมันก็ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นต้องอยู่กับเครื่องโม่นั้นนะครับต้องอยู่กับเวลากับตรงนั้นนะครับผมต้องมาจัดสรรบริหารเวลานะครับเครื่องโม่ตัวนี้ผมมีอยู่หนึ่งตัวเขาไม่ได้ใช้ละหลายคนถามมาว่าไม่ทำช็อกโกแลตแล้วเหรอ มันไม่มีเวลาตรงนั้นจริงๆครับนะครับณตอนนั้นก็คือต้องมาบริหารอะไรหลายอย่างนะครับยิ่งต่อไปองค์กรใหญ่ขึ้นหรือว่าโปรเจกต์ผมมาเนี่ยผมจะยิ่งไม่มีเวลาไปกว่านั้นนะครับในการจัดการก็ประมาณนั้นนะอันนี้ครับก็ได้ไม่ได้โม่แต่ใช้ OEM ก็คือ แหล่งผลิต ก็คือว่าเรารู้ว่าที่นี่รับเมล็ดมาจากไหนทำอะไรยังไงตรวจสอบย้อนหลังได้แล้วตรวจสอบคุณภาพได้ก็ได้เป็นโกโก้แมสมานะครับอันนี้ก็คือจากผลิตที่ลำปางนะครับแล้วก็เมล็ดจากหลายๆจังหวัดเข้ามาที่นี่แล้วก็ยังผลิตให้หลายๆที่อยู่นะครับไม่ใช่ว่าผลิตเพื่อที่จะจำหน่ายให้ผมคนเดียว ขายทั่วประเทศนะครับเพราะนั้น โกโก้แมส ก็เพิ่มมูลค่าจากเมล็ดแห้งขึ้นมาอีกใช่ไหมครับนอกจากผลิตภัณฑ์เป็นโกโก้แมสยังอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่แตกลายไปในเรื่องของ เมล็ดแห้งเป็นสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์เยอะแยะมายกตัวอย่างง่ายๆนะครับอันนี้ไม่ได้ขายสินค้าเลยนะครับก็คือตัวชาโกโก้เห็นไหมเฉพาะโรงงานนี้ผลิตไป3แบรนด์ละ นะครับชาโกโก้ไทยแลนด์นะครับชูโกโก้แล้วก็เป็นวังโกโก้3แบรนด์แต่ไม่ได้ขาย ตัดกันนะครับไม่ขายตัดราคากันนะครับอิงแล้วก็ packaging แตกต่างกันนะครับอิงราคากลไกในการผลิตนะครับประมาณนั้นแล้วแต่ลูกค้าจะพึงพอใจแบรนด์ไหน packaging แบบไหนอย่างไรนะครับก็สั่งเข้ามาได้เป็นตัวแทนจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศได้โรงงานรองรับได้ส่งออกได้ต่างประเทศด้วยนะครับตอนนี้ขยายได้เพราะว่าตอนนี้ฐานวัตถุดิบ มั่นใจแล้ว ฐานวัตถุดิบมั่นใจแล้วเพราะนั้นไม่ต้องห่วงว่าถ้าสั่งแล้วจะไม่มีของ สั่งมาได้เลยครับนะครับ สามารถ pre-order ได้เลยนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับที่ไหนที่ต้องการใช้ปริมาณเยอะๆนะครับต้อนรับแขกต้อนรับงานหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับติดต่อมาได้นะครับนี่คือการต่อยอดมูลค่าเห็นไหมฮะพอต่อยอดมูลค่าของโกโก้ราคามันก็จะดีขึ้นยังมีหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เราจะต้องไปต่อยอดให้เกิดเพิ่มมูลค่าอย่างที่ผมเคยกล่าวมานะครับประมาณนี้นะ <coughs> ขอโทษครับ ผมจะเป็นคลิปแบบ ที่ทำมาเนี่ยนะครับจะเป็นคลิปที่เป็นคลิปเรียวไม่มีตัดแต่งนะครับแล้วก็ไม่มีสคริปต์เป็นคลิปที่คิดได้นะครับแล้วก็ มองย้อนอันไหนที่มันเป็นอดีตมองย้อนให้เป็นประโยชน์นะครับให้กับ คนทั้งหมดที่เข้ามาดูคลิปประมาณนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มาดูคลิปผมและติดตามคลิปผมก็ได้กลับไปคิดและวางแผนได้ดีขึ้นนะ อย่าเพิ่งถามว่าเมื่อไหร่เงินจะลงมาครับเมื่อไหร่ราคา20 บาทจะซื้อทุกที เห็นไหมผมเริ่มผลักตรงนี้มามันก็เริ่มทำให้คนขับเคลื่อนใช่ไหมครับขับเคลื่อนไม่มีการกดราคานะครับโยงที่ไปที่มาได้นะครับถ้าเรานิ่งมันจะเป็นผลเสียหายนะครับถ้าเราพูดนะครับแล้วโยงที่ไปที่มาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นประมาณไหนยังไงมันเป็นประโยชน์นะครับเราไม่ได้มาป่วนนะครับมันไม่ได้มาป่วนแล้วตอนนี้อย่างดิวมาก็บางคนก็อยากจะได้โรงงาน ในโนฮาวของเราเป็นโรงงานปุ๋ยโรงงานทานอย่างเงี้ยครับก็ดิวมากำลังไปดีตัวเลขกันว่างบเรานำเสนอไปแล้วประมาณนี้ต่อลงนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับสามารถในการผมเองก็ดิวงานต่ออยู่นะครับเรื่องของปุ๋ยพัฒนาปุ๋ยอย่างเยื่อโกโก้เนี่ยครับเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับก็ดิวกับโนฮาวเขาอยู่นะครับเพราะลิขสิทธิ์เขานะครับกำลังทำข้อตกลงกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกครับเปลือกไม่อย่าทิ้งนะครับเปลือกนะครับ ยังเป็นเปลือกแห้งเนี่ยก็ได้ราคานำไปใช้อย่างหนึ่งถ้าเป็นเปลือกยุ่ยก็ไปใช้อย่างหนึ่งนะครับนะฮะจะใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับกำลังจะพัฒนาไปถึงเรื่องอาหารสัตว์อะไรต่างๆประกอบด้วยนะครับเพราะนั้นเห็นไหมแปลงออร์แกนิกก็เริ่มมีมูลค่าแล้วนะครับพัฒนาครับปลูกธรรมดาแล้วค่อยๆพัฒนาไปเป็น GAP แกปนะครับแล้วออร์แกนิกครับแล้วก็มาตรฐานออร์แกนิกสูงขึ้นUSDA IFOAM นะครับหรือมาตรฐานตามผู้ที่ซื้อแล้วให้ราคาเรามานะครับ ประเทศไทยไม่ได้ด้อยไปกว่าใครเลยนะครับเรื่องของโกโก้นะครับไม่ด้อยจริงๆแล้วสมแล้วกระทรวงอุตสาหกรรมประกาศตัวเป็นฮับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมี step การลงมายุคศรีวิไลจริงๆครับผมเห็นงบแล้วที่จะมาพัฒนาประเทศไทยเยอะมากๆไม่ใช่โกโก้อย่างเดียวครับอย่างอื่นด้วยแต่เข้ามาตามระบบ เพราะสิ่งหนึ่งที่ต้องควบคุมก็คือภาวะเงินเฟ้อไม่ใช่ว่าใช้จ่ายแบบ ไม่มีที่ไปที่มาแต่จะมาพัฒนาประเทศไทยเนี่ย รัฐบาลรู้เรื่องดีครับ นะครับกำลังปล่อยลงมาเราปล่อยลงมานะครับเพราะฉะนั้นยุคของการตรวจสอบต้องทำอย่างระมัดระวัง นะครับแค่ผมเปรยๆไปเรื่องของราคา 20 บาทก็มีคนบอกว่าผมไปป่วนแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกครับบางกลุ่มบางท่านนะครับยังไม่ตัดสินใจยังมีต้นยังลูกมีลูกโกโก้อยู่คาต้นอยู่ผมเสียดายนะอย่างน้อยให้ มีเป็นค่าน้ำค่าไฟกลับคืนไปหาท่านก็ได้นะครับบริหารจัดการได้ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะโยงไปให้กลับไปให้เขาดูนะครับว่ามีความเกิดความมั่นใจอย่างไรกลับไปดูในเฟซผมนะครับผมทำมาปีที่9แล้ว ไม่ได้ทำให้มาหลอกเกษตรกรแน่นอนผมพยายามผลักดันนะครับเรื่องของโกโก้มาตลอดนะครับแล้วไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับหลายๆคนที่เขาทำอยู่ ให้เลือกมานะครับแล้วมีคนไปดิวเราไม่ตัดสิทธิ์นะครับบอกว่าอุ้ย ตรงนี้นะอย่างชัยภูมิเมื่อวานที่ผมนำเสนอใช่ไหมครับมีคอนสารมีหนองบัวแดงมีเกษตรสมบูรณ์ เขาก็รู้ครับคนทั่วไปก็รู้ว่าตรงนั้นบอกแล้วมานำเสนอราคาที่แตกต่างกันและการเงื่อนไขหรือบริการที่แตกต่างกัน คนเหล่านั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ผมไม่ได้ล็อกผมดีใจด้วยซ้ำว่าโอ้มีคนมาซื้อได้ดีกว่าใช่ไหมครับให้ราคาที่ดีกว่ายาวกว่าแต่อย่าเพิ่งทิ้งในเรื่องของคนเดิมคนเก่าที่เดิมเริ่มเดินทางเข้ามานะครับอย่าไปทิ้งเพราะว่าเนี่ยนะครับ หลังพิงฝาให้กับเรานะครับ มีอะไรก็คุยกันตรงๆบอกกันตรงๆนะครับนำเสนอไปนะครับตรวจสอบดีๆกับคนที่มาติดต่อประสานแต่ละคนนะครับว่าประมาณไหนยังไงโดยเฉพาะระบบการจ่ายเงิน ยังบอกไปทุกที่นะครับ ในทีมงานโครงข่ายโทรเข้ามานะครับโอ้ ดีไหมครับเป็นแบบนี้แบบนี้ สำคัญที่สุดคือระบบการจ่ายเงินขอให้เป็นเงินสดอย่าเป็นเงินเชื่อเราเจ็บตัวกันมาเยอะแล้วนะครับเงินสดทุกอย่างเป็นเงินสดตรวจสอบกันได้นะครับแล้วก็เราก็ต้องรักษาเครดิตของตัวเองได้เหมือนกันว่าของที่เรานำเสนอนะครับคุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่ายทุกคนมีจรรยาบรรณของตัวเองก็จะสามารถทำให้วงการโกโก้หรือโกโก้ประเทศไทยเนี่ยนะครับไปได้อีกไกล โอ้ก็คุยไปเรื่อยๆนะครับวันพรุ่งนี้เดี๋ยวจะ ไม่คุยเรื่องตรงนี้ละนะครับจริงๆผมอยากจะสัมภาษณ์สดกับคนที่ได้ขายโกโก้หรือว่าคนทำงานโกโก้โดยสัมภาษณ์เป็นแบบไม่ต้องไปเจอตัวก็เดี๋ยวผมจะคิดอยู่นะครับว่าจะสัมภาษณ์ที่ไหนอะไรไงแบบไปไม่มีสคริปต์นะครับไม่มีสคริปต์แล้วก็สัมภาษณ์เลยสัมภาษณ์เลย ท่านอยากได้ผมเชื่อว่าทุกคนอยากได้ฟังแน่ๆนะครับได้ฟังแน่ๆจากช่องทางช่องของผมนะครับคนอื่นก็ทำได้ครับคนอื่นก็ทำได้มีคนติดตามช่องมากมายของผมเนี่ยนะครับคนติดตามแค่ไม่ถึงหมื่นเลยนะครับช่อง YouTube นะครับ Facebook ก็ยังไม่เยอะนะครับยังไม่เยอะเพราะนั้นกดติดตามได้ครับกดติดตามแล้วก็กดแชร์ได้ครับมันจะได้ทำเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยเนาะเห็นไหมมันได้ช่วยกันวันพรุ่งนี้จะพูดเรื่องของ โกโก้โดยรวมในเรื่องของการปลูกการดูแลปัญหาและอุปสรรคบ้างนะครับลักษณะเด่นอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นเรื่องนี้เป็นสลับบ้างเนาะเดี๋ยวมันจะเบื่อบรรยากาศเนาะนะครับอาจจะเป็นแนวตั้งแนวนอนบ้างนะครับเมื่อวานก็เป็นแนวตั้งเนาะนะครับมีอะไรที่อยากจะพูดคุย อย่างเมื่อวานคอมเมนต์มานะครับ แปรรูปโอ้ทำได้ประโยชน์เองอะไรดีใจครับเห็นมีมูลค่าอะไรไหมครับท่านจะเรียนรู้ตนเองแล้วจะเป็นคำถามเป็นคำตอบให้กับตัวเองว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นเป็นจริงไหมนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อย่าเขาว่าอย่างเดียวนะครับ ต้องเป็นเราว่าบ้างนะครับ ประมาณนั้นนะ คอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ